สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอก็จะได้มีโอกาสมาพูดคุยกับทุกๆคนนะคะ เพราะว่ามีหลายคำถามมากมายนะคะ แต่คำถามที่เจอที่สุดก็คือทำไมถึงจะต้องส่งออกไปที่ตะวันออกกลางนะคะ วันนี้เรามีคำตอบมาให้กับทุกคนค่ะ ค่ะ โดยกระเป๋าของเอนะคะ ก็เริ่มแรกเนี่ยผลิตแล้วก็จำหน่ายในประเทศไทยก่อนนะคะ ซึ่งเราก็ค้นพบว่ามันขายดีแล้วก็ตอบความต้องการของลูกค้ามากๆ แต่นอกจากประเทศไทยแล้วนะคะ จะมีประเทศอะไรที่สนใจกระเป๋าของเรานะคะ เอก็ไปอ่านหนังสือมานะคะ โดยมีโพลธุรกิจมากมายที่ทำไว้นะคะ โดยหนึ่งในนั้นนะคะ มีการกระตุ้น เอส เอ็ม อี สินค้าไทยเพื่อที่จะออกไปยังตะวันออกกลางนะคะ โดยจริงๆเนี่ยมีธุรกิจมากมายหลายตัวที่ไปโด่งดังที่นู่นนะคะ แล้วก็กระเป๋าเนี่ยก็เป็นที่น่าสนใจของที่นู่นด้วยนะคะ ก็เลยเก็ตไอเดียแล้วว่าแล้วกระเป๋าผ้าล่ะ มีใครทำหรือยังนะคะถ้ายังเนี่ยเรายินดีที่จะแบบผลิตอย่างมีคุณภาพและส่งออกไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เอก็เริ่มค้นหาว่าเราอ่ะจะส่งสินค้าออกไปที่นู่นได้ยังไงนะคะ เอก็เลยไปเปรียบเทียบบริษัทหลากหลายบริษัทนะคะ ที่มีการผลักดันสินค้าออกไปยังตะวันออกกลาง หนึ่งในนั้นและที่น่าสนใจมากก็คือบริษัท Thai Wara นะคะ เพราะว่าผู้บริหารเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจ แน่วแน่ที่จะผลักดันสินค้าไทยให้เป็นที่รู้จักของคนทั้งโลกด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เลยเริ่มที่จะนำเสนอสินค้าเลย พอไปเสนอสินค้าเสร็จสินค้าของเราผ่านใช่ไหมคะ หน้าที่หลังจากนั้นของเราแน่วแน่เพียงอย่างเดียวเลย อันดับแรกต้องผลิตสินค้าให้มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าประเทศบาห์เรนหรือว่าประเทศอื่นๆเนี่ยก็มีกฎหมายที่เข้มงวด เพราะฉะนั้นน่ะสินค้าของเราต้องตรงตามมาตรฐานของเขาด้วย หากเราไม่ตรงตามมาตรฐานเราจะไม่สามารถส่งออกสินค้าได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเอก็เลยเริ่มที่จะส่งตรวจสอบสินค้านะคะ พอตรวจสอบสินค้าผ่านแล้วนะคะ เราก็เลยเริ่มทำการส่งออกค่ะ โดยขั้นตอนต่างๆนั้นนะคะ ก็ให้ทาง Thai Wara เป็นผู้ช่วยเหลือเรานะคะ เหมือนเป็นพี่เลี้ยงนะคะ คอยดูให้กับเรานะคะ ว่าเราจะต้องทำขั้นตอนอะไรบ้างค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตอนนี้เราก็ส่งออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็วางจำหน่ายที่บริษัท Thai Wara แล้วนะคะ ตอนนี้เราขายมาได้สองเดือนนะคะ แล้วเราก็ได้รับเงินจริงๆจาก Thai Wara แล้วก็พอเข้าเดือนที่สองยอดขายมันปังมากนะคะ ได้รับการตอบรับทาง Thai Wara โทรมาบอกว่าแบบเออที่นู่นขายดีมากนะก็ดีใจมากค่ะ ภูมิใจมาก ภูมิใจที่ได้เป็นคนไทยและผลิตสินค้าที่มีคุณภาพทำให้คนอื่นได้รู้จักประเทศไทยทำให้คนอื่นได้รู้จักสินค้าของไทยนะคะ เอจะไปถึงจุดนี้ไม่ได้เลย ถ้าไม่มีบริษัท Thai Wara คอยช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ไม่มีทีมงานทุกคนที่เป็นพี่เลี้ยงอย่างดีแบบนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานทุกคน แล้วก็ขอบคุณบริษัท Thai Wara มากๆที่ทำให้กระเป๋าผ้าสุภาพสตรีแบรนด์ Waranya วันนี้นะคะ เป็นที่รู้จักของคนอื่น เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก แล้วก็ทำให้ยอดขายปังๆๆแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ใครที่สนใจเรื่องของการส่งออกนะคะ ก็สามารถติดต่อไปยังบริษัท Thai Wara ได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ